ด้านหลังที่มีอุปกรณ์ขึ้นมาดันขึ้นมาเลยจะเก่งและแน่นดันขึ้นมาถ้าเสาน้ำกันดันขึ้นมาเลย จากสาธิตแป๊บนึงดันเวทีหน้า นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านสจกำลัง ทีมงานที่สองก็เป็นทีมงานของ อบต ท่านะครับเป็นทีมงานของท่าน แนะนำ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวให้ตัวจริงเสียงจริงของแต่ละท่าน นะครับได้แนะนำตัวนะครับและองค์การ
ที่ให้สถานที่ได้จัดประชุม ในวันนี้นะครับ แล้วก็สวัสดีท่านกำนันแล้วก็ท่านสสยังเนาะ กี่ปีแล้วครับ นานมากใช่ไหมครับ วันนี้ ดีใจมากครม.มีมติ ให้กาญจนบุรีเป็นจังหวัดแรกในการขอน้ำขอไฟได้อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับขอเสียงปรบมือนะครับ เป็นสิ่งที่พวกเราได้รอคอยมานานแล้วนะครับสำหรับการใช้ไฟนะครับ
มติออกเมื่อวันที่ 8 ตุลาคมเดี๋ยวผมจะแจกมตินี้ให้กับทุกท่านเลยนะครับ หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ทุกท่าน ที่ไม่ขอไฟไม่ได้ที่ไปพ่วงบ้านคุณนู้นบ้านนู้นบ้านนี้จะขอไฟได้แล้วนะครับเราเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยที่ขอได้อันนี้ต้องตบมือให้กับท่านรัฐมนตรีสสเมืองกาญจน์พรรคเพื่อไทยทุกคนที่ช่วยกันผลักดันจนทำเรื่องนี้สำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะแจกมติครม.นะครับเมื่อวานนี้ผมโทรไปคุยกับจังหวัดเมื่อวานเจอกับจังหวัด จังหวัดก็ยังงงอยู่ว่า ทหารจะยอมไหมใช่ไหมครับ ในมตินี้นะครับระบุไว้เลยนะครับว่าถ้าพี่มีข้อพิพาทอยู่กับ การขอไฟเนี่ยให้ขอได้เลย ตอนเนี้ย ปีกว่าสสทำสสก๊อฟสสไก่สสเจี๊ยบ ท่านรัฐมนตรีทำอะไร นี่คือสิ่งที่พวกเรารู้ว่า ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนสำคัญมากๆแล้วเราก็จะพยายามทำงบประมาณ สร้างโรงเรียน ในการทำงานร่วมกับ ภาคส่วนทุกภาคส่วน ทำไมมันถึงสำคัญอย่างที่ผมบอกไงถ้าทีมไม่แข็งแรง มีช่วยคมนาคมนะ วันหนึ่งสมมติเป็นรัฐมนตรีว่าการคมนาคมเนี่ยผมว่า มอเตอร์เวย์คงทำยาวมา มากกว่าที่เป็นอยู่นั้นผมอยากให้ทุกท่านครับ ช่วยกันสนับสนุนสจเบน สนับสนุนทีมสจพลังการได้ไหมครับ ได้ไหม
ถ้าได้ก็เสียงปรบมือให้ ท่านสจ นะครับ
ผมไม่สนใจรางวัลอื่นนะนี่ผมพูดตรง ผมเป็นคนเมืองกาญเนี่ยผมอยากให้บ้านเรา พัฒนาบ้านเราเติบโต เพราะผมเห็นสุพรรณแล้วผมรู้สึกว่า ตอนนี้ก่อนเป็นสสผมรู้สึกว่าโห สุพรรณเนี่ย เสาไฟระนาด ถนน ความเจริญถึงมากแต่บ้านเราพอเลยเข้ามาบ้านเราแล้ว วันนี้ผมก็อยากให้บ้านเราเป็นแบบนั้นนะครับผมขอเวลาทุกท่านวันนี้โชคดีมากอากาศดี วันนี้มีอะไรที่เดือดร้อนอีก มอบเอกสารให้กับทุกท่านก็วันนี้ดีใจที่เจอพี่ๆทุกคนนะครับข้างหลังข้างหน้า หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆประชุมเสร็จกินข้าวร้านมีความสุขขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณให้กับท่านสสอีกครั้งหนึ่งเป็นช่วงแรกนะครับของท่านสสก๊อฟนะครับแต่เรายังไม่ได้กลับไปไหนนะเดี๋ยวพวกท่านเตรียมคำถามได้เลยนะครับเราคุณนุชวีรัตน์นะครับเลขา นะครับขอเชิญท่านนี้ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ
กิตตินันท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เขต 1จังหวัดกาญจนบุรีท่านนครว่องวานิชกรนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังด้งท่านกำนันนิสัยแสงทองกำนันตำบลวังด้งท่านธนพลเสือสารกำนันตำบลลาดย่ารวมถึงผู้ใหญ่ผู้ช่วยแพทย์สารวัตร ทั้งตำบลวังด้งตำบลลาดย่าตำบลช่องสะเดารวมถึงพี่น้องอสมประชาชนทั้ง3ตำบลนะครับ นำท้องถิ่นผู้นำท้องถิ่นทุกท่านนะครับทั้งสจนิกรแสงทองนะครับหรือสจเบนนั่นแหละครับเหลือ29 วันนะครับ ก็หมดเวลาแล้วก็วันแรกที่เคยเดินไปหาพวกท่านเนี่ยก็ได้รับความสนุนจากพวกท่านนี่แหละครับได้มาเป็นส จ ผมก็ได้ทำการตอบแทนในหลายๆอย่างนะครับ ก็วันแรกที่ได้เดินไปหาพวกท่านเนี่ยผมก็บอกแล้วว่า ผมไม่อยากแต่งตัวรอขึ้นเวทีหรือเป็นประธานสุดๆอย่างเดียวผมก็อยากทำเพื่อ พี่น้องประชาชนของผมสามตำบลเพราะว่าเราอยู่อำเภอเมืองก็จริงนะครับ แต่สามตำบลของเราเนี่ย มันเหมือนชายคอกนะครับไม่ค่อยมีคนสนใจ
นะครับสมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดกาญจนบุรีเขต1นะครับท่านกำนัน รับย่าและกำนันตะวันโต้งและ ท่านเลขานุนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและ
สจหรือ สมาชิกอบตหรือสส เป็นผู้ยกมือถ้าไม่ยกมือเนี่ยไม่ผลักดันกันเนี่ยงานก็เกิดไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำก็ผิดกฎหมายทำก็ติดคุกมันต้องผ่านสภาก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เป็นพรรครัฐบาลสิ่งที่เราได้ กฤษฎีกาอสมที่กำลังจะผ่านสภากันก็
แต่วัดสามตำบลหนองนก และย่าและช่องสะเดาครับ ท่านกำนันรุดพูดอย่างนี้เดี๋ยวงวดหน้าผมจะไปทำเสื้อสีแดงนะครับ
ขอบคุณเราที่ครับ ปกครอง วังทอง
ไป รอการสำรวจอันนี้ฝากท่านสสก๊อฟด้วยนะครับขอบคุณครับ
เป็น ครั้งแรกนะครับเดี๋ยวให้สสยืนด้านหน้าเลยนะครับเป็นคำถาม
ผมขออนุญาตเรียนตามตรงว่าวันที่ดินเนี่ย ชาวบ้าน inbox มาหาผมเยอะมากเลยครับว่าทะเลาะกับกรมที่ดินอยู่ ให้ผมช่วยหน่อยผมก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าได้รับประกาศจริงๆจากกรมที่ดินว่าให้เป็นเรื่องเอกสารที่พวกพี่นะครับ กาญจนบุรีเนี่ยใช้ กฎหมาย2481ซึ่งนานมากสิ่งที่ผมอยากทำก็คือปรับปรุงกฎหมายนี่แหละครับ
ครับ เรื่องปัญหาช้างป่า ผมว่าถ้า ท่านสส แก้ไขมาตลอดนะครับแก้ไขจากช้างตัวเดียวจนมีช้างเป็นร้อยตัวตรงนี้ผมว่าไม่รู้ว่าหน่วยงานของรัฐแก้ไขมาอย่างไรนะครับ งบประมาณต่างๆที่ได้ลงมาเพื่อจะหาแนวทางแก้ไขช้างป่าเนี่ยให้ทางสสช่วยผลักดัน
มีหลายเรื่องมาก ผมก็พยายามจะ จับจุดจับประเด็นที่สำคัญมากๆหลายๆอันนะครับอย่างที่พี่รู้ครับว่าปัญหาบางเรื่องเนี่ยเป็นมา10 ปีเลยแล้วก็เป็นมาอย่างยาวนานแก้ไม่ได้สักทีขอบอย่างนี้ ที่ดินก็มีปัญหาการทหารใช่ไหมครับผมก็จะ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมก็จะไปเชิญมาก็คือผมจะเชิญรัฐมนตรีกลาโหมลงมาพื้นที่ทหารเนี่ยแหละครับก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาช่วยกันลงมาประคับประคองกันไม่เห็นว่าปัญหาของเราเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะได้แก้กันนะครับเพราะว่าถ้า ผมเอาไปพูดอย่างเดียวแล้วเขาไม่เห็นปัญหาเขาก็จะแก้ไม่ถูกใช่ไหมครับงั้นผมก็จะพยายาม ผลักดันแล้วก็แก้ไข2 ปีที่เหลืออยู่ของผมเนี่ยนะครับให้มากที่สุดนะครับ